เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อัปเดตกยทเร่งจัดสวัสดิการช่วยเหลือชาวสวนยางกรณีเสียชีวิต พร้อมแจงสวนยางเสียหายจากน้ำท่วม ยื่นรับเงินเยียวยารายละ สามพัน บาท และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้รีบกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะกยทจัดสรรสวัสดิการชาวสวนยาง มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เร่งผลักดันระเบียบ หลักเกณฑ์เงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตนะคะ พร้อมฝากถึงชาวสวนยางในพื้นที่เกิดอุทกภัย ท่านสามารถยื่นขอสวัสดิการเยียวยาความเดือดร้อนกรณีสวนยางประสบภัย รายละ สามพัน บาท โดยล่าสุดนายณกรณ์ ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ได้แจ้งว่านอกจากการดำเนินนโยบายเพื่อขับเคลื่อนยางพาราไทย ให้เกิดเสถียรภาพและความยั่งยืนแล้ว การลดความเหลื่อมล้ำทางด้านสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของชาวสวนยาง โดยการจัดสรรสวัสดิการภายใต้เงินกองทุนพัฒนายางพารา มาตรา สี่สิบเก้า ในวงเล็บ ห้า ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กยทมุ่งมั่นดำเนินการมาตลอด โดยคำนึงถึงการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตชาวสวนยางเป็นสำคัญล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ได้มอบหมายให้กยทเร่ง ร่างระเบียบสวัสดิการและหลักเกณฑ์สำหรับการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิต โดยต้องการกำหนดหลักเกณฑ์ให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน และเสนอให้คณะกรรมการกยทเห็นชอบโดยเร็ว ซึ่งจะพิจารณาถึงประโยชน์สูงสุดที่เกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับนะคะทั้งนี้ระหว่างการดำเนินการกำหนดและจัดสรรสวัสดิการให้แล้วเสร็จ หากมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทเสียชีวิต ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นค่าปลงศพรายละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท ทั้งนี้นายณกรณ์ได้แจ้งเพิ่มเติมถึงสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือชาวสวนยาง กรณีสวนยางประสบภัยว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและหลายพื้นที่ในตอนนี้กำลังทำให้พื้นที่สวนยางบางส่วนได้รับความเสียหายดังนั้น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชาวสวนยางในพื้นที่ กยทมีสวัสดิการช่วยเหลือชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทนะคะ กรณีสวนยางประสบภัยรายละไม่เกิน สามพัน บาท ซึ่งเป็นสวัสดิการที่กยทจัดสรรให้ในกรณีสวนยางประสบภัย เช่น เช่นน้ำท่วมไฟไหม้ภัยแล้ง รวมถึงโรคและศัตรูพืชทุกชนิดจนทำให้ต้นยางเสียหาย ตายหักโค่น จนไม่สามารถเติบโตหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไปได้นะคะ ในคราวเดียวกันไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ต้นใน หนึ่ง แปลง โดยสามารถแจ้งขอรับความช่วยเหลือต่อเจ้าหน้าที่กยท สาขาในพื้นที่ที่สวนยางนั้นตั้งอยู่ภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่ประสบภัย หรือนับถัดจากวันที่ภัยพิบัติสิ้นสุดลงนะคะ นอกจากนี้กยทมีเงินทุนกู้ยืมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนชาวสวนยาง ตามมาตรา สี่สิบเก้า ในวงเล็บ ห้า เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในกรณีได้รับความเดือดร้อน ซึ่งครอบคลุมถึงกรณีประสบภัยพิบัติรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปี ระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน สาม ปีนะคะ โดยกยทเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับความเป็นอยู่ของชาวสวนยางดังนั้น โดยการจัดสรรสวัสดิการให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ซึ่งเป็นเกษตรกรเพียงกลุ่มเดียวของไทยที่ได้รับสิทธินี้ จึงเป็นเรื่องสำคัญโดยกยทหวังจะสามารถช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน แก่พี่น้องชาวสวนยางได้นะคะ อัปเดตจากนายณกร ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย อัปเดต หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก